มากินเขาน้ำกันเด้ออาย ขอแล้วคนในทั่วแแกงจะกลัวเทียงหน้าโคกปากกุ้งตำบักกุ้งใส่ผู้ดองและปลาแดกตวงเมื่อนี้เพิ่นพวงพิงปลาดุกกบลงพบ